เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบกพ.ที่เพิ่งสอบล่าสุดมาเลยเนาะ เดี๋ยวครูนุ๊กจะมาเฉลยให้นะคะว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ และใครทำถูกเนี่ยอย่าลืมกดบวก1มานะคะเรามาดูข้อนี้กันเลย เขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีเงินอยู่ 35,835 บาท แบ่งเงินเนี่ยให้ลูกไป 3 คนนะคะ โดยคนโตเนี่ยได้ไป 8 เท่าของคนเล็ก คนกลางได้ไป 75% ของคนโต คนเล็กได้น้อยกว่าคนกลางอยู่เท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้เราจะเอาสมการเนี่ยมาช่วยในการคิดนะคะ ครูนุ๊กตั้งสมการก่อน ก็คือถ้าเราเอาเงินที่ลูกคนโตได้บวกกับเงินที่ลูกคนกลางได้ แล้วก็บวกกับเงินที่ลูกคนเล็กได้เนี่ย มันจะได้เท่ากับ 35,835 บาท ถูกไหม เพราะว่าพ่อเนี่ยแบ่งเงินจำนวนนี้ให้ลูก 3 คน ถ้าเอาจำนวนเงินที่ลูก 3 คนเนี่ยมารวมกันก็คือจะได้เท่ากับเท่านี้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะตั้งสมการจากประโยคนี้กันเนาะ ทีนี้เราต้องไปหาจำนวนเงินของแต่ละคนที่ได้มาก่อนนะคะ ดูประโยคตรงนี้เดี๋ยวครูนุ๊กจะหาจำนวนเงินที่คนโตได้กับคนเล็กได้ก่อนเนาะ เขาบอกว่าคนโตเนี่ยได้ไป 8 เท่าของคนเล็ก ถ้าสมมติครูนุ๊กกำหนดให้คนเล็กนะ ได้เงินไป x บาท คนโตเนี่ยจะได้เงินไปเท่าไหร่คะ ได้เงินไป 8 เท่าของคนเล็กนะ แสดงว่าก็ต้องได้เงินไป 8x ถูกปะ จากนั้นเราจะไปหาของคนกลางบ้าง คนกลางเนี่ยได้เงินไปเท่าไหร่เขาบอกว่าคนกลางเนี่ยได้ไป 75% ของคนโต แล้ว 75% ของคนโตเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ก็คิดแบบนี้เลย งั้นครูนุ๊กจะเขียนอย่างนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะ 75% ของเงินที่คนโตได้รับเนาะ ก็จะเขียนได้เป็น 75 ส่วน 100 เปอร์เซ็นต์สามารถเขียนเป็นส่วน 100 ได้นะคะ ของก็คือเครื่องหมายคูณนั่นเอง คูณกับเงินของคนโตเนาะ เงินของคนโตเนี่ยได้ไป 8x ตรงนี้ก็ต้องคูณกับ 8x นะคะจากนั้นเราเอา 2 ตัวนี้คูณกันได้เลยเนาะ ถ้าเอาคูณกันเนี่ยมันก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่เป็นหน่วยบาทนะคะ แต่การคูณเนี่ยครูนุ๊กขอคูณแบบตัดตัวเลขนะ ตัวเลขมันจะได้น้อยลง จะได้คิดง่ายๆเนาะ ครูนุ๊กขอเอา 4 เนี่ยตัด 8 กับ 100 นะ เอา 4 ไปหาร 8 เหลือ 2 เอา 4 ไปหาร 100 ก็คือจะเหลือ 25 จากนั้นเอา 25 เนี่ยไปหาร 75 เนาะ ก็คือจะได้เท่ากับ 3 3 คูณ 2 ก็คือได้ 6 เนาะ ดังนั้นเนี่ยคนกลางเนี่ยได้เงินไป 6x บาทนั่นเอง ทีนี้เรารู้จำนวนเงินของแต่ละคนก็เอาไปแทนได้เลยนะคะ คนโตได้ไป 8x บวกกับคนกลางเนาะได้ไป 6x คนเล็กได้ไป x เนาะ จะเท่ากับ 35,835 บาท ตรงนี้เอาตัวเลขข้างหน้าบวกกันได้เลย x ตรงนี้ไม่มีเลขข้างหน้าจริงๆแล้วมีนะ คือเลข 1 แต่เขาไม่นิยมเขียนกันนั่นเองนะคะ 8 บวก 6 เป็น 14 14 บวกอีก 1 เป็น 15 ตรงนี้ก็คือจะได้เป็น 15x เท่ากับ 15,835 บาท อยากรู้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ก็ย้าย 15 ไปหารได้เลยเนาะ หารกันแล้วนะคะก็คือจะได้เท่ากับ 2,389 บาท หมายความว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ ซึ่ง x เนี่ยคือจำนวนเงินของคนเล็กถูกไหมคะ แสดงว่าคนเล็กเนี่ยได้เงินไป 2,389 บาท คนกลางได้เงินไปเท่าไหร่คะ ก็เอา 6 ไปคูณกับ 2,389 เลยเนาะ ก็คือจะได้เท่ากับ 14,334 นั่นเองนะคะ ทีนี้เขาถามว่าคนเล็กกับคนกลางเนี่ยได้เงินต่างกันกี่บาท ก็เอา 2 ตัวนี้มาลบกันได้เลยเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 11,945 บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ตอบ 11,945 บาทนั่นเอง หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะ ทุกคนดูนะ คนเล็กเขาถามว่าคนเล็กเนี่ยได้น้อยกว่าคนกลางเท่าไหร่ คุณรู้คิดอย่างนี้ก่อน คนเล็กได้ x บาทถูกปะ คนกลางได้ 6x คนเล็กเนี่ยได้น้อยกว่าคนกลางกี่ x คะ ได้น้อยกว่าคนกลางเนี่ย 5x ถูกปะ เราจะคิดเลยก็ได้ว่า 5x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอา 5 เนี่ยไปคูณกับ 2,389 ได้เลยเนาะ ก็จะได้เท่ากันนะคะ ก็คือได้ 11,945 เท่ากันเลย